เกิดน้ำท่วมฉับพลันในนครฮุสตัน เมืองใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 4 ของสหรัฐ หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักมากกว่า 400 มิลลิเมตร เกิดน้ำท่วมฉับพลันเป็นวงกว้างในรัฐเท็กซัส รวมถึงนครฮุสตัน ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว 1 คน สาเหตุของน้ำท่วมฉับพลันในเมืองใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 4 ของสหรัฐ มาจากการที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก วัดปริมาณได้ถึง 450 มิลลิเมตร ทำให้ต้องเลื่อนหรือยกเลิกเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยว ปิดถนนหลายสายและไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง บ้านเรือนประชาชนมากกว่า 1,000 หลังจมอยู่ใต้น้ำ และเขตการปกครองแฮร์ริสเคาน์ตี้ที่มีนครฮุสตันรวมอยู่ด้วยประกาศภาวะฉุกเฉิน สำนักพยากรณ์อากาศแห่งชาติของสหรัฐออกประกาศขยายการเตือนระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ตอนกลาง ส่วนใหญ่ของรัฐเท็กซัส ไปจนถึงทางตะวันตกของรัฐลุยเซียนาและรัฐอาร์คันซอค่ะ ส่วนคน